ดีเจเพชรจ้าเผยโมเมนต์สุดน่ารักอาม่าแต่งหน้าโชว์อวดความแข็งแรง เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ให้คนในครอบครัวอย่างเต็มที่ สำหรับดีเจเพชรจ้า ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็มาอัปเดตภาพอาม่าสุดที่รักให้หลายคนได้อมยิ้มตาม โดยเป็นภาพขณะที่อาม่ากำลังหยิบเครื่องสำอางแบรนด์เนมขึ้นมาแต่งหน้า และมีคนช่วยทาปากให้ พร้อมเขียนข้อความในคลิปแซวอาม่าว่า ความสวยต้องมาก่อน นอกจากนี้ดีเจเพชรจ้ายังเขียนแคปชั่นถึงอาม่าด้วยว่า ถึงมือจะสั่นแต่ความสวยต้องมาก่อนนะทุกคน อาม่าแข็งแรงดีนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักอาม่าพี่เพชรจ้า ซึ่งก็มีคนเข้ามาอวยพรให้อาม่าอย่างมากมาย พร้อมชมด้วยว่าอาม่ายังดูแข็งแรงสุดๆไปเลย หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายๆคนก็ขอเป็น FC อาม่ากันเลยทีเดียว เชื่อแล้วว่าเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ความสวยต้องมาก่อน